อุ๊ยแหม่แม่นี่มันนักเดินทางที่มีชื่อเสียงโด่งดังนี้นา ฉันคือ Dori Sangemah Bay แม่ค้าพเนจร เพื่อเป็นของขวัญในการพบกันให้กับเธอ ฉันมีส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสินค้าทั้งหมดของที่นี่ ในระยะเวลาจำกัดนะจ๊ะ รีบเลือกมาได้เลยนะ ฉันจะช่วยแพ็คของให้เอง
คลิปนี้สนับสนุนโดยโคดาช็อปและกลับมาอีกครั้งในช่วงอยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัติและวีรกรรมของ waifu และ husbando ในเกม Genshin Impact สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวสุดแสนจะเศร้าที่มาพร้อมกับเสียงสุดจี๊ดของแม่ค้า dori เจ้าของวังสุดหรูอาคาซาซาเรที่อยู่ทางตอนเหนือของเมืองซูเมรุ dori ผู้ลึกลับดูเหมือนจะมีทรัพย์สมบัติมากมายนับไม่ถ้วนในฐานะแม่ค้าที่มีเส้นสายมากมายที่สุดในซูเมรุแล้ว เธอมีวิธีที่จะจัดหาทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นอัญมณีล้ำค่า สมุนไพรหายาก และไอเทมแปลกใหม่ที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน แน่นอนว่าราคานั้นก็ไม่ได้ถูกเลย ก่อนที่จะเข้าเรื่องต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้ได้นำเนื้อหามาจากข้อมูลตัวละครของ dori ที่ปลดระดับความสัมพันธ์แล้วทั้งหมด หากใครอยากจะรออ่านเองก็ต้องระวังสปอยด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้เจเจจะใช้เสียงพากย์ dori ในแบบของเจเจประกอบไปด้วยค่อนข้างเยอะ ก็ขอเตือนไว้นิดนึงว่าอาจจะตกใจเอาก็ได้ แต่ว่าเจเจสนุกมากเลย ยังไงก็ฝากติชมด้วยนะ บนใบหน้าของ dori มักจะประดับไปด้วยรอยยิ้มแสนอบอุ่นเสมอ แต่ราคาที่ออกมาจากปากเธอนั้นไม่ค่อยจะอบอุ่นเท่าไหร่ กลยุทธ์สุดแสบของเธอคือการเพิ่มราคาของสินค้าขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นจึงขายไปในตลาดในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันคุ้มทุน แต่ที่จริงแล้วมันก็คือกำไรหน่อๆ
วินวินทั้งสองฝ่ายต่างหากละจ๊ะ
บางคนมองว่าเธอเป็นสายฝนหลังจากความแห้งแล้งที่มาเพื่อบรรเทาความยากลำบาก ว่ากันว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลุ้มใจแบบไหน ขอเพียงเสนอราคาที่น่าพึงพอใจ dori ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งหมด แม้กระทั่งจะต้องต่อกรกับสถาบัน ถ้าหากว่ามีเงินถึงแล้วก็ เธอก็พร้อมที่จะจัดให้ หากเรามีโอกาสได้พบเจอ dori และได้รับนามบัตรของเธอมา ข้อความบนนามบัตรจะพุ่งเข้ากระแทกตาเราเป็นอย่างแรกเลยว่า
Dori Sangemah Bay เจ้าของวังอาคาซาซาเร สุดยอดแม่ค้าผู้ยิ่งใหญ่ที่มีทุกสิ่งที่เธอเลือกสรร
และก็เป็นตามนั้นจริงๆ dori เป็นแม่ค้าอันดับหนึ่งของซูเมรุ เธอร่ำรวย มั่งคั่ง นั่งนอนบนกองมอร่า มีกองคาราวานมากมาย แต่แม้ว่าเธอจะร่ำรวยแค่ไหน dori ก็ยังออกตระเวนค้าขายสมบัติที่แสนน่ารักของเธอในทุกๆที่ของซูเมรุอยู่ดี dori ไม่ได้ขายแค่ของธรรมดาธรรมดาเท่านั้น เธอมักจะขายสิ่งที่ทำให้ผู้คนตื่นตาตื่นใจ dori สามารถขายได้ทุกอย่างในทุกๆสภาพอากาศ ในบทพูดของเธอไม่ว่าฝนตกฟ้าร้องหรืออะไรตอนไหนก็ขายได้หมดเลย ถ้าหากว่าฝนตก เธอก็จะถามเราว่า
เอาร่มไหมจ๊ะ ฉันมีร่มที่สั่งทำพิเศษอยู่คันหนึ่งนะ สามารถชำระน้ำให้บริสุทธิ์พร้อมกับเก็บน้ำฝนได้ด้วยในเวลาเดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำฝนเนี้ยให้กลายเป็นน้ำดื่ม เก็บไว้ในขวดเล็กๆได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นของที่ต้องมีตอนออกเดินทางเลยล่ะ นี่แค่ห้าแสนโมราเท่านั้นเองนะจ๊ะ
ถ้าหิมะตก เธอก็จะนำเสนอนวัตกรรม
ทาดา เธอดูนี้สิ เครื่องทำก้อนหิมะอัตโนมัติของฉันล่ะ อยากได้ไหม อยากได้หรือเปล่า ฉันน่ะลดค่าเช่าให้เธอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ
หรือในตอนพักเที่ยง ถ้าหากว่าเราเอนตัวอยากพักขึ้นมาล่ะก็
อุ๊ย อยากนอนกลางวันเหรอจ๊ะ ฉันมีเบาะนุ่มฟูที่พอดีกับส่วนโค้งรองรับหลังของเธอได้อย่างลงตัวเลยนะ ส่วนจะสบายแค่ไหนก็ต้องดูว่าเธอจะจ่ายมอร่าให้ฉันเยอะแค่ไหนแล้วล่ะ
หรือถ้าหากว่าเราเผลอไปจ้องมอง vision ของเธอแล้วก็
อุ๊ยแหม่แหม่แหม่ vision ที่เปล่งประกายวิบวับของฉันเนี่ยสวยใช่ไหมล่ะจ๊ะ ถ้าเธอมองนานขนาดนี้เธอก็ต้องจ่ายมอร่าหน่อยแล้วนะ
ในตอนที่เราบอกว่าเราจะเดินทางไปที่ซูเมรุ
เธอจะไปเที่ยวซูเมรุงั้นเหรอจ๊ะ ทะเลทรายของซูเมรุเนี่ยอันตรายมากเลยล่ะ ให้คนมีเมตตาอย่าง dori ช่วยเหลือเธอเองนะ ทาดา นี่คือแพ็กเกจท่องเที่ยวทะเลทราย ราคาเพียง ห้า ล้านมอร่า ซื้อตอนนี้แถมฟรีแพ็กเกจท่องเที่ยวป่าฝน ถ้าหากว่าพลาดโอกาสนี้ก็ไม่มีขายแล้วนะจ๊ะ
ในตอนที่เรารู้สึกว่าแค่ซื้อแพ็กเกจทะเลทรายแค่แพ็คเดียวราคาหารครึ่งเป็น สองจุดห้า ล้านได้ไหม เธอก็พูดแทรกขึ้นมาว่า
เอาล่ะ เอาล่ะ พูดความจริงกับเธอก็ได้ แพ็กเกจท่องเที่ยวทะเลทรายกับแพ็กเกจท่องเที่ยวป่าฝน ถ้าหากว่าแยกขายแล้วก็ก็ราคาแพ็คละ สองจุดห้า ล้านมอร่า แต่ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันฟังดูเป็นข้อเสนอที่คุ้มค่าดีนี่นา เธอไม่รู้สึกแบบนั้นบ้างเหรอจ๊ะ
dori มักจะอยู่ในสถานที่ที่ไม่คิดว่ามีใครอยู่เสมอ จากคำบอกเล่าของนักผจญภัย พวกเขามักจะพบ dori ในตอนที่กำลังเข้าไปยังเขตอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะบนภูเขาสูงชัน ทะเลทรายที่แห้งแล้ง ป่าดงดิบที่มืดชื้น หรือดินแดนที่ไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่เพราะเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย
รอก่อนจ้ะคุณลูกค้า คุณคงไม่เดินผ่านเส้นทางนี้ไปหรอกใช่ไหมอะข้างหน้าเนี้ยมีแต่สัตว์อันตรายเยอะแยะไปหมดเลย ถ้ายังไงก็แวะซื้ออาวุธป้องกันตัวที่ร้านฉันไปด้วยสิ
ตามที่เขาเล่าลือกันมา เธอมักจะเสนอขายสมบัติวิเศษที่จะช่วยให้นักเดินทางรอดพ้นความยากลำบากที่เจอในตอนนั้นไปได้ แน่นอนว่าราคาที่ต้องจ่ายนั้นถึงกับต้องคิดแล้วคิดอีก ว่านี่คือความช่วยเหลือที่มาในยามสิ้นหวัง หรือว่าแค่อึดใจเดียวก็สูญเสียมอร่าไปก้อนใหญ่กันแน่ วิธีการขายแบบที่ดักรอคนจวนตัว ไม่ซื้อก็ไม่ได้ ทำให้มีบางคนมองว่าเธอเป็นแม่ค้าไร้ยางอายที่ใช้กลยุทธ์ตีชิงตามไฟ เพื่อฉกฉวยผลประโยชน์ แต่เสียงซุบซิบพวกนี้ไม่ได้เข้าหู dori เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเสียงเดียวที่จะดังก้องกังวานในวังอาคาซาซาเรของเธอได้นั้น มีเพียงแค่เสียงมอร่าที่กระทบกันกรุ้งกริ้งเท่านั้น ถ้ามองจากมุมมองของคนนอก ธุรกิจของ dori ดูเหมือนจะเฟื่องฟูรุ่งเรือง แต่จริงๆแล้วเธอพบเจอกับปัญหารอบตัวมากมาย ถึงขนาดที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงเลย มีช่วงเวลาหนึ่งที่มีคำสั่งซื้อจากทั่วทุกมุมของซูเมรุถูกส่งมาพร้อมกันที่เธอทำให้ทางร้านไม่สามารถส่งสินค้าจำนวนมากขนาดนั้นได้ตรงตามเวลา เพราะปริมาณการขนส่งของถนนค้าขายหลายแห่งมีรอบการวิ่งที่จำกัด การขนส่งสินค้าปริมาณเยอะเช่นนี้จึงเป็นเรื่องยาก ลูกน้องที่เป็นสมาชิกของกองคาราวานแนะนำให้ dori ปฏิเสธคำสั่งซื้อบางส่วน เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและรายได้ที่มั่นคง แต่ dori กลับตอบกลับไปว่า
ฉันจะไม่ยกเลิกคำสั่งซื้อใดๆก็ตาม นั่นเป็นสิ่งที่เห็ดโง่เท่านั้นที่จะทำนะ
เธอเลือกวิธีที่เสี่ยงมาก นั่นคือยังรับคำสั่งซื้อต่อไป แต่ร่วมมือกับภาควิชาเทคโนโลยีของสถาบัน เปิดเส้นทางธุรกิจใหม่ในเขตพื้นที่อันตราย เส้นทางการค้านี้ยังส่งผลต่อกองคาราวานอื่นๆด้วย ทำให้เกิดสมาคมการค้าใหม่ และแก้ปัญหารอบการวิ่งที่ไม่เพียงพอแต่เดิม จนในที่สุด เส้นทางการค้าที่ dori เปิดขึ้นมาใหม่นี้ก็ยังคงถูกใช้ทั่วไปในซูเมรุ สร้างชื่อเสียงให้นายท่านซางกาเมเบอย่างต่อเนื่องคำพูดของ dori ในตอนนั้นก็ยังคงตรึงใจและมีคนพูดถึงกัน อีกหนึ่งอย่างที่สร้างความลำบากใจให้แก่ dori ก็คือโรคนอนไม่หลับอย่างรุนแรง ในตอนกลางคืนเธอไม่สามารถนอนหลับได้เลย แม้แต่หมอที่เก่งที่สุดก็ยังวินิจฉัยหาสาเหตุไม่ได้ เธอลองใช้ธูปหอมสงบใจที่จะช่วยในการนอนหลับ แต่ผลที่ได้กลับเป็นไม่ได้ทำให้ง่วง แล้วยังทำให้เธอสำลักควันซะอย่างนั้น มีคุณหมอท่านหนึ่งบอก dori ว่ามีคนเคยเอานาฬิกาทรายวางไว้ที่ข้างหัวเตียง นอนฟังเสียงเม็ดทรายที่ไหลลงมาจะทำให้ใจสงบและหลับลงได้ dori พยายามอยู่ สองสาม วันแต่ก็ไม่สำเร็จ จู่ๆก็เกิดความคิดอะไรบางอย่างขึ้น เธอให้คนมาสร้างนาฬิกาทรายขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่อยู่ภายในนาฬิกากลับไม่ใช่เม็ดทรายปกติ มันคือเหรียญมอร่าที่แววับ ในตอนกลางคืน dori จะนอนฟังเสียงมอร่ากระทบกันดังกรุ้งกริ้งจนผล็อยหลับไปอย่างมีความสุข เพื่อที่จะได้ฟังเสียงอันไพเราะของมอร่าได้มีคุณภาพยิ่งขึ้น dori ได้ทำกล่องดนตรีมอร่าขึ้นมาด้วยมือของตัวเองด้วย บนกล่องมีช่องอยู่ช่องหนึ่ง ขนาดเพียงพอให้หยอดมอร่าลงไปได้ เมื่อหยอดมอร่าลงไปในกล่องดนตรีแล้ว มอร่าจะไหลลงไปตามเส้นทางกลไกที่ซับซ้อนในกล่องดนตรี เกิดเป็นเสียงกระทบที่หลอมรวมกันจนกลายเป็นบทเพลงอันไพเราะ dori ก็จะเริ่มต้นเต้นรำเพียงลำพังอยู่ภายในวังอาคาซาซาเรที่ว่างเปล่า
มอระมอระเปล่งประกายวิ่งวับมอระมอระมีมากมายนับไม่ถ้วนมอระที่งดงามก็คือมอระของฉันมอระของคนอื่นรีบมาที่บ้านฉันเร็ว
ทั้งที่เป็นบทเพลงที่คุ้นเคยแต่ฟังกี่ร้อยครั้งก็ไม่เบื่อเลยในตอนจบของเพลง dori ก็โค้งคำนับให้ผู้ฟังที่ไม่มีอยู่จริง ประจวบเหมาะกับช่วงที่มอร่าเหรียญสุดท้ายตกลงไปที่ด้านล่างของกล่องดนตรีทำให้เกิดเสียงกริ้งขึ้นหนึ่งครั้งก่อนที่มันจะตกลงบนภูเขามอร่า อะไรที่ทำให้ dori กลายเป็นคนหลงไหลในโมราแบบนี้กันนะ เรื่องนี้มีคำตอบจากเรื่องในสมัยเด็กของเธอ dori มีพี่สาวที่สนิทกันมากอยู่หนึ่งคน พวกเธอเติบโตและเล่นด้วยกันมาตั้งแต่จำความได้ แต่อยู่มาวันหนึ่งพี่สาวก็เริ่มไอออกมาเป็นเลือด ในบ้านก็เต็มไปด้วยผู้ใหญ่แปลกหน้ามากมายที่พูดคุยกันเรื่องอาการป่วยของพี่สาว เด็กน้อย dori ตอนนั้นไม่เข้าใจ ก็ยังมาเยี่ยมหาพี่สาวในทุกๆวัน พี่สาวของเธอบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่นานก็จะหายป่วยแล้ว dori ได้ยินดังนั้นก็ดีใจ และเริ่มจินตนาการว่าพรุ่งนี้จะได้ออกไปเล่นด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง จู่ๆตอนที่พี่สาวกำลังเล่าเรื่อง เธอก็ยกมือขึ้นมากุมที่อกไว้แน่น ร่างของเธอล้มลงบนเตียง น้องสาวที่เอื้อมมือไปกอดพี่สาวเอาไว้ ก็พบว่าร่างกายของพี่สาวช่างเบาหวิว หลังจากนั้นมาน้องสาวก็พบกระดาษยับยับแผ่นหนึ่งที่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้หมอน ซึ่งมันก็คือใบสั่งยาของแพทย์ บนกระดาษเขียนรายการสมุนไพรใกล้สูญพันธุ์เอาไว้ สมุนไพรชนิดนี้มีเพียงนักสะสมไม่กี่คนเท่านั้นที่มีไว้ในครอบครอง หากต้องการจะซื้ออย่างน้อยก็ต้องมีเงินหลายสิบล้านมอร่าถึงจะซื้อได้ เป็นราคาที่มหาศาลจนครอบครัวฐานะยากจนไม่กล้าแม้แต่จะคิด พี่สาวที่มักจะส่ายหัวพร้อมปฏิเสธข้อเสนอนี้ด้วยรอยยิ้ม บางทีอาจจะแอบเปิดดูมันในยามค่ำคืน พร้อมกับจินตนาการถึงการมีชีวิตอยู่ต่อไป อันแสนห่างไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึงก็ได้ dori ผู้เป็นน้องสาว เก็บเศษกระดาษใส่เข้าไปในกระเป๋าเสื้อ และตัดสินใจว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป เธอต้องหามอร่าให้ได้มากๆ จะได้ไม่ต้องพบเจอกับความสูญเสีย เนื่องจากไม่มีมอร่าอีก และในเวลานั้นเองที่เธอได้รับวิชั่น มันอาจจะเป็นแค่การเริ่มต้นอย่างหนึ่งเพียงเท่านั้น ความศรัทธาและวันๆของ dori ชัดเจนมากเลยคือ มอร่า มอร่า และมอร่า งานอดิเรกของเธอคือการหามอร่า แม้กระทั่งศาสนาก็ยังคงเป็นมอร่า เธอบอกว่าถ้าเทพตนไหนให้เงินเธอ เธอก็ยินดีจะศรัทธาตลอดไป แต่ก่อนสมัยที่ราชาแห่งหินยังอยู่ สิ่งแรกที่ dori ทำในตอนเช้าหลังตื่นนอนก็คือการอธิษฐาน
อ๋อท่านเทพแห่งความมั่งคั่งโปรดจงอำนวยชัยให้แก่ dori มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถอะ
แต่ตอนนี้เธอบอกว่าเธอพึ่งพาตัวเองดีกว่าพึ่งพาเทพเจ้าคำอธิษฐานของเธอเลยเปลี่ยนเป็น
เอ้ย dori เอ๋ยจงอำนวยอวยชัยให้ตัวเองมีเงินทองไหลมาเทมาด้วยเถอะ
dori มีเรื่องเล่าที่ต้องจ่ายเงินถึงหนึ่งล้านมอร่าถึงจะยอมเล่าให้ฟัง โดยเธอยอมลดราคาให้เรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรายอมจ่าย เธอจะเล่าให้เราฟังว่า
นี้เป็นเรื่องของนักธุรกิจคนหนึ่งนะ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เธอหลงทางในระหว่างออกไปทำธุรกิจ ในตอนนั้นเองเธอก็พบเข้ากับอสูรหมอก ซึ่งอสูรหมอกตัวนั้นต้องการจะกินเธอในคำเดียว เธอจึงรีบพูดขึ้นมาว่า ช้าก่อนท่านอสูรหมอก ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ถ้ามันน่าสนใจได้โปรดอย่ากินฉันเลย อสูรหมอกก็ตอบตกลง หลังจากนั้นนักธุรกิจจึงเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเอง ตอนนั้นธุรกิจของเธอยังไม่ได้รุ่งเรืองเท่าทุกวันนี้ ตอนที่เธอตกอยู่ในสภาวะขาดทุน เธอบังเอิญได้พบกับตะเกียงวิเศษที่ไม่รู้ที่มาที่ไปจากในโกดัง เธอถูตะเกียงวิเศษด้วยความมึนงง จากนั้นหมอกสีแดงก็พวยพุ่งขึ้นมา สิ่งที่อยู่ในตะเกียงเรียกตัวเองว่า ราชาปีศาจโฉมงามใจอารี เมื่อได้เห็นนักธุรกิจคนนี้ ราชาปีศาจก็คิดถึงลูกสาวที่น่ารักของตัวเอง อีกฝ่ายจึงบอกกับนักธุรกิจคนนั้นว่า สามารถขอพรได้หนึ่งข้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักธุรกิจคนนั้นยิ่งกว่ามอร่าซะอีก ดังนั้นนักธุรกิจจึงขอว่า ต่อจากนี้ขอให้ตัวเองมีมอร่าจนนับไม่ถ้วน ราชาปีศาจโฉมงามใจอารีก็ตอบตกลงด้วย จากนั้นเธอก็ได้กลายเป็นผู้จัดหาสินค้าของนักธุรกิจ โดยเธอคอยจัดหาสินค้าที่ยอดเยี่ยมให้แก่นักธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และทำให้นักธุรกิจคนนั้นทำเงินได้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นเรื่อยๆ พอเล่าจนจบ อสูรหมอกก็รู้สึกมหัศจรรย์มากทั้งๆที่ตัวเองและปีศาจหมอกแดงก็เป็นพวกเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมตัวเองถึงไม่สามารถแปลงกายเป็นอย่างอื่นได้เลย นักธุรกิจเยินยอว่าอสูรหมอกมีพรสวรรค์ บางทีถ้าเข้าไปอยู่ในตะเกียงเดียวกันสักพัก ก็อาจจะมีความสามารถเหมือนกับปีศาจดังกล่าวก็ได้ อสูรหมอกตอบตกลง และเข้าไปอยู่ในตะเกียงของนักธุรกิจคนนั้น
dori ไม่บอกเราว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่ถ้าหากให้ตีความแล้วล่ะก็ นี่คือเรื่องราวของเธอตอนที่เธอได้พบเจอกับอลิสในนามราชาปีศาจโฉมงามใจอารี ข้อสังเกตหนึ่งคือควันที่พวยพุ่งออกมาจากตะเกียงวิเศษนั้นเป็นสีแดง แถมเจ้าราชาปีศาจนั้นยังมีลูกสาวน่ารักอีก และต่อมาอลิสก็กลายเป็นผู้จัดหาสินค้าให้แก่เธอจริงๆตามคำขอพรหนึ่งข้อนั้น dori รู้ว่าการเดินทางไปทั่วแต้แวดจะต้องมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เธอต้องรับประกันได้ว่าอลิสจะมีเงินใช้ตลอดเวลา ดังนั้นทุกครั้งที่มีการซื้อขาย dori จะหาวิธีส่งมอร่าไปให้ถึงมืออลิสอย่างตรงเวลาและรวดเร็วที่สุด แม้ว่าในบางครั้งอลิสจะส่งจดหมายมาบอกว่าเธอตกอยู่ในอันตราย ขอฝากมอร่าไว้ก่อน แต่ dori ก็ยืนกรานที่จะให้คนเอามอร่าไปไว้ในที่ปลอดภัยที่ใกล้อลิสที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าอลิสจะได้รับมอร่าเร็วที่สุด เธอตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ามอร่าจะถูกส่งไปถึงมือของอลิส แม้ว่าอลิสจะไม่ใช่ผู้จัดหาสินค้าเพียงรายเดียวของ dori แต่ dori ก็ยังคงมองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ บางทีในใจของ dori ยังคงจำสัญญาที่มีให้กันในวันที่พวกเขาได้พบกันนั่นเอง ส่วนอสูรหมอกตัวที่ dori เล่าเรื่องให้ฟังนั้น ก็กลายมาเป็นจินที่อยู่ในตะเกียงปัจจุบันของเธอ dori หวงแหนตะเกียงวิเศษอันนี้มาก มากขนาดที่ว่าจะขอซื้อเธอในราคาเท่าไหร่ เธอก็ไม่ยอมขายให้ ปัจจุบันมันทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ คอยช่วย dori ต่อสู้ในยามคับขัน และก็น่าจะเป็นตัวนำโชคมาให้แก่ dori ด้วย ความสัมพันธ์ของ dori กับตัวละครอื่นๆ dori มีดีลพิเศษส่วนตัวกับเจ้าหน้าที่มหามาตราไซโน นั่นก็คือเหมาทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมกลเจ็ดอัจฉริยะให้เขาจากทั้งแต่แวด ในซูเมรุก็มีแค่ dori คนเดียวนี่แหละที่ทำได้ แถมยังเป็นการเหมาแบบไม่ต่อราคาเลยด้วย dori ชอบดีลนี้มากๆ เกี่ยวกับไทนารี dori เห็นว่าไทนารีรักวิชาการมากพอๆกับที่เธอรักมอร่าเลย เธอชื่นชอบของที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะ และเคยยื่นข้อเสนอธุรกิจขายสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นด้วย แต่ไทนารีปฏิเสธ
เฮ้ย น่าเสียดายมากเลยนะ ไม่อย่างนั้นคงจะสร้างมอร่าก้อนใหญ่แล้วล่ะ
คอเล่เองก็เคยเล่าว่า วันหนึ่งตอนที่เธอกำลังตระเวนป่า เหมือน dori จะรู้ว่าเธอคอแห้ง ก็เลยหยิบน้ำผลไม้ที่ดูน่าอร่อยออกมาจากถุง ตอนนั้นเองไทนารีรีบหยุดเอาไว้ ไม่งั้นคอเล่คงได้ใช้มอร่าที่เก็บมาอย่างยากลำบากออกไปอย่างแน่นอน เกี่ยวกับอัลแฮแซม dori ไม่ค่อยชอบแฮแซมนัก เพราะแฮแซมเคยพยายามหลอกล่อให้ dori ปรากฏตัวขึ้นมาก่อน ด้วยการลองเชิงลูกน้องที่คอยกรองลูกค้าให้แก่เธอ ซึ่งตรงนี้คาดว่าอาจจะเป็นคดีล่อซื้อผลึกความรู้ ทำให้ dori ฝังใจ และไม่ไว้ใจคนจากทางสถาบัน เธอยังยื่นคำขาดว่าเธอจะไม่เสี่ยงกับคนของสถาบันอีกแล้ว แต่ต่างจากแฮแซม คาเวเป็นหนึ่งในคนของภาควิชาเทคโนโลยีที่ dori ทำธุรกิจด้วย เพราะคาเวเป็นคนมุ่งมั่นเพื่ออุดมการณ์ ไม่เหมือนกับคนสมองตายด้านจากทางสถาบัน ซึ่งตรงนี้เธอน่าจะหมายถึงแฮแซมนั่นแหละ dori ชื่นชมเขามาก ถึงขนาดแอบให้เขายืมมอร่าก้อนใหญ่ เพื่อสร้างวังอาคาซาซาเร
หากว่าฉันไม่ให้มอร่าเขาตอนนั้น เขาก็คงไม่ได้เป็นคาเวผู้มีชื่อเสียงในวันนี้หรอกนะ
dori เคยเป็นนายจ้างที่จ้างเดฮิยาคุ้มกันกองคาราวานของเธอ เพราะฝีมือไม่เลวแถมยังราคาถูก คุ้มค่ามากเลย สำหรับนิโล dori บอกว่านิโลเต้นรำได้ดีมาก ดีมากซะจนน่าเสียดายที่อยู่แค่ในซูเมรุทำให้เธอยังไม่ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ถ้าหากว่าได้พาเธอไปเปิดการแสดงทั่วแต้แวดจะต้องทำเงินได้มหาศาลแน่ๆ แม้ว่า dori จะรักเงินมากแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้หน้ามืดตามัวถึงขนาดไม่ใส่ใจรอบข้าง เธอใส่ใจอะไรก็ตามที่สามารถนำพาโมราให้เธอได้เป็นพิเศษ อย่างเช่นพวกสตัมเปอร์บีสที่เป็นหัวใจหลักในการขนส่งของกองคาราวาน dori ได้สร้างสวนสนุกสำหรับพวกมัน เพื่อให้พวกมันได้วิ่งไปรอบๆ ผ่อนคลายพักผ่อนอย่างอิสระเสรี เธอจะเลือกอาหารชั้นดีให้พวกมัน คอยดูแลโภชนาการและสุขภาพของพวกมัน พอสร้างสวนแห่งนี้ขึ้นมา สตัมเปอร์บีสต่างสายพันธุ์มาอยู่รวมกัน กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชม แน่นอนว่าเธอไม่ปล่อยโอกาสทำเงินนี้ไปฟรีๆหรอก เพราะว่ามีการขายตั๋วและจำหน่ายของที่ระลึกสำหรับเข้าชมสวนสวรรค์ของ Stumper Beast นี้ด้วย ความรักที่เธอมีต่อ Stumper Beast ไม่ใช่เรื่องโกหก ยินในตะเกียงของ dori อาจจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าใครๆ แม้ว่ามันจะถูก dori หลอกล่อให้เข้าไปในตะเกียง แต่ตั้งแต่ตอนนั้นจบจนถึงตอนนี้มันก็ไม่เคยจากไปไหน ทุกครั้งที่มีการต่อสู้ dori จะเรียกมันออกมา หลังจากการต่อสู้สิ้นสุด dori ก็จะเติมเต็มความปรารถนาของมัน บางครั้งยินเองก็เคยคิดว่า เรื่องเล่าในตำนานอาจจะเป็นหนังคนละม้วนก็ได้ อันที่จริงแล้วในตะเกียงมีนักสู้ที่แข็งแกร่งอยู่ตนหนึ่ง ส่วนผู้ถือครองตะเกียงต่างหากที่เป็นดั่งทูตผู้เติมเต็มความปรารถนา จบไปแล้วสำหรับคลิปประวัติตัวละคร dori แม่ค้าตัวจี๊ดประจำเมืองซูเมรุ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนดู แล้วกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อติดตามผลงานคลิปอื่นๆที่จะออกในอนาคตด้วยนะ หากใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับน้อง dori ก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า